นี้แล้วนะคะ ละครเลือดมังกรตอนสิงห์ค่ะจะออกอากาศให้ได้ชมกันเป็นตอนจบนะคะ
ค่ะ
เลยอยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมส่งกันเข้ามาค่ะว่าคุณได้อะไรจากละครเลือดมังกรตอนนี้นะคะ 4838777 ค่ะ
ค่ะแล้วก็ใครที่ได้ชมเมื่อคืนนี้นะคะเราก็จะเห็นค่ะว่า มีหลายคนบอกน้ำตาท่วมจอเหมือนกันนะเพราะว่ามีฉากซึ้งๆเนี่ยหลายฉากด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นฉากที่ทรงกลดนะคะกับพ่อมีความเข้าใจกันนะคะรวมไปถึงฉากหวานๆนะคะที่หลายคนก็ชอบนะคะเรื่องนี้เรียกว่ามีหลากหลายอารมณ์กันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็บูแอคชั่นดราม่านะคะแล้วก็ใครที่เป็นแฟนพี่ติ๊กก็จะเห็นว่าละครเรื่องนี้เนี่ยเป็นละครโรแมนติกด้วยนะคะ
ค่ะ
<laughs> เวลาเข้าฉากพระนางทีไรนะคะคนดูก็จะจิกหมอนไปด้วยแล้วก็สมมุติตัวเองเป็นมิวหรือเป็นพี่ติ๊ก
ฉากนี้นะคะ
ฉันค่ะ
เหตุผลที่ใครมาบอกว่าสองเราไม่เหมาะกัน
แล้วลูกคนแรกของเราอะ ลูกชายหรือลูกสาวดีนะ
ใจสั่งมา
คุณที
ใจสั่งให้รัก
ฉันอยากหยุดเวลาแบบนี้ไปนานๆเลย
ส่วนคืนนี้นะคะ
ค่ะ
จะมีฉากหวานๆให้เราได้ชมกันยังไงบ้างนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะไม่ใช่จะมีเฉพาะหวานๆยังมีฉากซึ้งๆบูแอคชั่นแล้วก็บทสรุปของอาม่าด้วยนะคะรวมไปถึงเรื่องราวตอนสิงนี้เนี่ยนะคะก็จะนำเสนอเรื่องของคุณธรรมความมีศักดิ์ศรีไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีไปค้าของผิดกฎหมายแล้วก็ชักชวนให้แก๊งอื่นๆรักศักดิ์ศรีความเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนคือไม่ทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะแล้วก็เรื่องนี้ยังสอนว่าบางครั้งศักดิ์ศรีก็บังตานะคะทำให้พ่อลูกเนี่ยไม่เปิดใจไม่คุยกันแล้วก็ทำให้ไม่คิดว่าคนอื่นจะยอมทิ้งศักดิ์ศรีทำสิ่งไม่ดีแล้วก็ทำร้ายคนอื่นได้นะคะ
ของฉันน่ะไม่ต้อง
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่หลายคนได้จากละครเรื่องนี้พี่แดงธัญญาผู้จัดก็บอกว่าห้ามพลาดเลยนะคืนนี้เนี่ยเราจะได้ ชมละครตอนจบที่เรียกว่าคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวนะคะเข้มข้น
ค่ะแล้วก็ รวมไว้หลายอารมณ์ด้วยกันนะคะห้ามพลาดค่ะเลือดมังกรตอนสิงคืนนี้ตอนจบ 20:15 น.นะคะ
ค่ะ
ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะอาสีเทา
นิดนึงค่ะแล้วยังมี
อ๋อ
box set นะคะ
มีอ๋อใช่มีเสื้อมามอบให้ด้วยค่ะ
<laughs> ให้ด้วยนะคะคือเป็นเสื้อตอนสิงห์นี่แหละค่ะแต่ว่า box set อันนี้เนี่ยนะคะก็จะครบเลยเสือสิงห์กระทิงแรดหงส์นะคะ ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ใน Facebook ของทางโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะ
ไม่มีจำหน่ายนะคะมอบให้กับแฟนโต๊ะข่าวบันเทิงเท่านั้นนะคะเข้าไปติดตามรายละเอียดได้ค่ะใน
ใช่ค่ะ
Facebook นะคะ